ครับผมวันนี้ผมอยู่กับ Yamaha Spark 115i เวอร์ชั่นสุดท้ายนะครับ ก็คือรถสตาร์ทไม่ติดนะครับ เสียงปั๊มติ๊กมิดจีรีเลยนะครับ ปั๊มติ๊กไม่ทำงานนะครับเพื่อนๆมันจะเกิดจากสาเหตุอะไร เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปทำการตรวจเช็คแล้วก็แก้ไขนะครับ อาการ รถสตาร์ทไม่ติดของ Yamaha Spark 115i คันนี้ YouTube ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกสวัสดีเพื่อนๆ FC ทั่วโลกเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับ วันนี้ก็นำความรู้มาเสนอนำวิธีการตรวจเช็คปั๊มติ๊กแบบบ้านๆมาฝากเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับก็ เมื่อเรานะครับตรวจเช็คแล้วว่า ปั๊มติ๊กเงียบนะครับไม่มีเสียงนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนำหลอดไฟนะครับ แบบนี้นะครับมาต่อเข้าที่นะครับขั้วไฟนะครับที่จะเข้าปั๊มนะครับนี่นะครับ เมื่อเราเอาหลอดไฟนะครับมาต่อเข้าไปที่นะครับขั้วไฟของปั๊มติ๊กนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์กุญแจก็เช็คได้เบื้องต้นแล้วว่ามีไฟมาที่ปั๊มติ๊กนะครับ พอไฟมาที่ปั๊มติ๊กแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาทำการม้างปั๊มติ๊กครับพี่น้องนะครับ เราจะมาทำการรื้อถอดปั๊มติ๊กนะครับนี่นะครับน็อตของปั๊มติ๊กนะครับ ก็ปั๊มติ๊กก็จะมีน็อตอยู่ 4 ตัวอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ผมลืมบอกไปนะครับว่า พลาสติกนะครับ ตัวยางนะครับที่ครอบนะครับทับปั๊มติ๊กอยู่นะครับ เพื่อนๆสามารถเปิดฝาถังน้ำมันแล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ ไม่มีน็อตยึดแต่อย่างใดนะครับเพื่อนๆนะครับถอดออกมาโลดครับนะครับ มันเป็นยางวางไว้เฉยๆเด้อนะครับเอานะครับหลังจากถอดออกมานะครับ เราตรวจเช็คว่าไฟมาถึงปั๊มติ๊กแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการถอดเอาปั๊มติ๊กออกมาทำการตรวจเช็คด้านนอกนะครับ ซึ่งนะครับในการที่เราจะทำการถอดปั๊มติ๊กนั้น เราจะต้องมีประแจ L หรือว่าหกเหลี่ยมเบอร์ 4 นั่นเองนะครับเพื่อนๆในการขันน็อตทั้ง 4 ตัวนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเรานะครับทำการคลายน็อตปั๊มแล้วอย่าลืมนะครับว่าเราต้องปลดแจ็คด้วยนะครับนี่นะครับง้างแจ็คสีเขียวง้างตัวล็อกแจ็คสีเขียวออกก่อน แล้วก็ดันลงด้านล่างนะครับ แล้วก็ถอดสายปั๊มติ๊กออกมานะครับ ถอดสายน้ำมันออกนะครับ แล้วก็ยกปั๊มติ๊กขึ้นมาเลยนะครับนี่นะครับอาการที่เรายกปั๊มติ๊กขึ้นมานั้นนะครับ ให้เราสังเกตก่อนเบื้องต้นนะครับว่า กล้องของเรานะครับกล้องของเราที่ผมบีบอยู่เมื่อกี้นะครับ ที่ทีมงานบีบอยู่เมื่อกี้นะครับ ว่ามันอยู่ในตำแหน่งไหนก่อนที่เราจะทำการถอดแยกชิ้นส่วนนะครับเพื่อนๆนะครับนี่ก็เป็นปั๊มติ๊กของ Yamaha Spark 115i ตัวใหม่เป็นปั๊มติ๊กที่อยู่บนถังนะครับ ซึ่งนะครับปั๊มติ๊กรุ่นนี้นะครับ แยกเกน้ำมันออกไปนะครับ แยกชุดลูกลอยถังออกไปนะ จะทำให้ปั๊มติ๊กมีราคาถูกลงแล้วก็ ปั๊มติ๊กรุ่นนี้นะครับปั๊มติ๊กรุ่นนี้นะครับบอกไว้ก่อนเลยนะตัวนี้ไม่มีเซ็นเซอร์ปั๊มติ๊กแล้วเด้อนะครับเซ็นเซอร์ปั๊มติ๊กไม่มีนะครับเป็นมอเตอร์นะครับไฟเฟสเดียวนะครับไฟเฟสเดียวเหมือนกันกับ Honda เลยนะครับก็คือนะครับเป็นสายไฟ2เส้นต่อตรงเข้าไปที่มอเตอร์เลยนะครับ ทีนี้นะครับหลังจากที่เราง้างนะครับแล้วก็แกะเอานะครับปั๊มติ๊กออกมานะครับเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับสายไฟ2เส้นนะครับสายไฟ2เส้นนี้นะครับเขาจะระบุตำแหน่งมาขั้วบวกกับขั้วลบเพื่อนๆไม่ต้องห่วงว่านะครับจะประกอบเข้าไปผิดนะครับนี่นะครับสายไฟเขาระบุมาชัดเจนมีตัวหนังสือบอกเลยนะ ทีนี้นะครับหลังจากที่เราแยกชิ้นกรองออกมานะครับนี่นะครับแยกชิ้นกรองออกมาก็ให้เพื่อนๆสังเกตตำแหน่งของไส้กรองด้วยนะครับ นี่นะครับ เราถอดมอเตอร์ปั๊มติ๊กออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับทีมงานมันถอดให้ครับน้องๆมันถอดให้เด้อนะครับ นี่นะครับเราก็มาดูตรงนี้นะครับเห็นไหมนะครับนี่ก็คือหน้าตาของมอเตอร์ปั๊มติ๊กนะครับซึ่งนะครับเท่าที่ผมซ้อมเบิ่งแล้วนะครับมอเตอร์ปั๊มติ๊กตัวนี้น่าจะไปลงกับฟิออเร่และก็สปาร์ค 135i นะครับนี่นะครับเท่าที่ผมดูนะครับ มอเตอร์ตัวนี้นะครับเป็นมอเตอร์ไฟเฟสเดียวนะครับไม่ใช่ไฟ3เฟสเด้อนะครับนี่เท่าที่เบิ่งทรงแล้วนะครับลูกมันก็เล็กกว่าของเวฟนะครับเล็กกว่าของเวฟลงนิดนึงนะครับเท่าที่ผมดูนะ หรือว่ามันอาจจะเท่าของเวฟนะแต่ว่าผมดูผมว่ามันเล็กกว่าของตระกูลเวฟนะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับก็เป็นตัวของมอเตอร์ปั๊มติ๊กแน่นอนครับของเทียมเกรดท้องตลาด ย่อมมีแยกขายนะครับแต่ถ้าเอาชัวร์ก็ของแท้ไปโลดครับพี่น้องนะครับ ทีนี้นะครับก็พูดถึงนะครับว่าทำไมผมถึงถอดปั๊มติ๊กแยกชิ้นออกมาอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนะครับผมจะพาเพื่อนๆไปทำการตรวจเช็คมอเตอร์ปั๊มติ๊กนะครับโดยการนะครับนำไปต่อตรงนะครับเพื่อเป็นการเช็คว่านะครับ มอเตอร์ปั๊มติ๊กเสียหรือว่าตรงแจ็คไฟเนี่ยแจ็คไฟที่หัวปั๊มตรงนี้นะครับที่นิ้วโป้งผมอยู่นะครับบางทีมันมีการช็อตนะครับแจ็คไฟตรงนิ้วโป้งผมมันสายไฟนะครับขั้วไฟมันอาจจะขาดในนะครับบางทีไฟมันก็ไปไม่ถึงปั๊มติ๊กขอโทษขออภัยแล้วพี่น้องมอเตอร์ปั๊มติ๊กเว้าผิดครับพี่น้องนะครับอ้าวนะครับเพราะว่าบางทีนะครับ มันยังไงล่ะมันอาจจะขาดในก็เป็นไปได้นะครับเราก็เอามิเตอร์มาทำการตรวจวัดความต่อเนื่องของสายไฟก็แล้วกันถ้าใครไม่มีมิเตอร์ก็ให้ใช้นะครับไฟบวกปล่อยเข้าไปขั้วหนึ่งแล้วก็นะครับปลายสายก็เอาหลอดไฟนะครับมาต่อเข้าไปนะครับอีกเส้นหนึ่งของปลายสายก็เอาไปต่อลงที่ขั้วลบของแบตเตอรี่ถ้าหลอดไฟติดก็แสดงว่า
บาดหมุนบาดบอเนี่ย เข้าปั๊มมัน
มันต่อเนื่องกันอยู่นะครับสำหรับหัวปั๊มติ๊กนะครับนะครับทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนของการต่อเช็คมอเตอร์แบบตรงๆนะครับ
แตะปล่อยแตะปล่อย
ไม่ก็ได้บ้าง เนี่ยบัดที่นี่บ่หมุนบัดนี่ ไปแล้วมอเตอร์เสียแล้วทานมันเบิดทานมอเตอร์เบิด
ครับผมเพื่อนๆนะครับหลังจากที่เราทำการต่อตรงนะครับต่อกระแสไฟขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบเข้าไปที่มอเตอร์ผลปรากฏว่ามอเตอร์นะครับทำงานบ้างไม่ทำงานบ้างบทที่จะทำงานก็ทำงานเป็นปกตินะครับ ทีนี้นะครับเพื่อนๆนะครับเรามาดูเลขไมล์ของรถคันนี้กันบ้างนะครับเลขไมล์นะครับอยู่ที่ 36,000 กิโลเมตรนะครับ 36,000 กิโลเมตรของแต่ละท่านที่ใช้รถจะไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่านะครับบางคนนะครับ 36,000 กิโลเมตรเร่งเครื่องที่ความเร็วรอบสูงดังนั้นปั๊มมันจะทำงาน หนักกว่ารถที่ขับขี่ช้าๆธรรมดานะครับแต่ว่าอยากให้เพื่อนๆดูอย่างหนึ่งนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้มอเตอร์ปั๊มติ๊กเราพังนะครับเพราะว่าดูจากสภาพของไส้กรองแล้วมันอุดตันนะครับมันเป็นยางเหนียวนะครับตรงนี้นะครับเป็นคราบสีดำเลยนะครับในขั้นตอนของการล้างเช็คกรองนะครับอ้าวนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเคสของรถคันนี้นะครับก็คงต้องนะครับถ้าไม่เปลี่ยนเป็นมอเตอร์ของเทียมก็ ทำการยกชุดใหม่เลยนะครับเปลี่ยนปั๊มทั้งลูกเลยจะจบกว่านะครับเพื่อนๆแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็แนะนำให้เป็นปั๊มของแท้ก็แล้วกันนะครับเอานะครับในคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆในการตรวจเช็คปั๊มติ๊กนะครับเพราะว่ารถคันนี้ปั๊มติ๊กพังนะครับทำงานบ้างไม่ทำงานบ้างนะครับเพื่อนๆคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ